สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นกระท่อมที่ผมปลูกในกระถางนะครับ ซึ่งผมได้ ตัดยอด ตัดใบ ออกหมดเลยครับ เพื่อที่จะให้มัน แตกกิ่งใหม่นะครับ ผมตัดออกหมดเลยครับ ก็กำลังแตกยอดนะครับ ไม่ตายนะครับ ตัดแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยคอก กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ยอดกำลัง แตกออกมาเล็กๆ พื้นที่น้อยครับ ปลูกหลังห้องครับ ปลูกในกระถาง ส่วนอีกต้นหนึ่งผมก็ ตัดออกแบบนี้นะครับ ไม่ตายนะครับ ตอนนี้ก็ แตกยอดแตกใบออกเยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่ง ต้นที่ผมตัดไว้แล้ว แตกยอดแตกใบเต็มเลยครับ นี่ครับ ยอด กำลังแตกเล็กๆ พื้นที่น้อยปลูกในกระถางหลังห้องเช่า ลองดูครับ ปลูกได้ ใส่ปุ๋ยคอกรดน้ำ ต้นมันก็สูงมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การดูแล เนี่ยครับ ตัดออกหมดเลยครับ ไม่เหลือสักใบ ไม่ตายครับ กำลังแตกยอดใหม่ครับ เดี๋ยวต้นที่ผม ตัดแล้วมันแตก อยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ ไปดูได้นะครับ แต่ต้นนี้ผมถ่ายให้ดูว่าตัดออกหมดเลยครับ ไม่ตายครับ ยอดเล็กๆกำลังแตกครับ แต่ว่าต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยคอก บำรุงต้นนะครับ ลองดูครับ